มาให้ทางสำนักงานพาณิชย์ร่วมกับ การท่าอากาศยานชุมพรนะกรมท่าอากาศยานนะครับ บริการโหลดผลไม้ ซึ่งช่วงนี้ออกมา สู่ตลาดเยอะนะครับของชุมพรก็จะมีมังคุดกับทุเรียนนะครับ ก็บริการโหลด ใต้ท้องเครื่องนะครับ ฟรี 10 กิโลนะฮะก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวก
ก็จะเป็นในส่วนของทุเรียนกับสละค่ะ เอ๊ย มังคุดกับสละทุเรียนอาจจะยังไม่ได้
มังคุดกับ มังคุดกับสละนะครับ ก็บริการโหลดเป็นการอำนวยความสะดวกและเป็นการช่วยเหลือเกษตรกร ในการ ที่จะทำให้ผลผลิตกระจายไปสู่ตลาด แล้วก็สะดวกสำหรับ ผู้บริโภคหรือ พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากจังหวัดชุมพรนะครับจะได้ช่วยกันซื้อผลไม้ของจังหวัดชุมพรนะครับ ก็สามารถเดินทางติดตัวไปได้นะครับ ซึ่งนอกจากว่า เขาขนไปตัวโดยส่วนตัวทางรถนะครับ ก็ ผู้ที่เดินทางโดยเครื่องบินนะครับ ก็ได้รับความสะดวกมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างมาก มากๆทีเดียวเลยนะครับ
ครับพาณิชย์ครับ ถือไมค์เลยครับ นานไหมครับกิจกรรมแบบนี้
ค่ะ กิจกรรมครั้งนี้ก็ มีมาให้บริการกับผู้โดยสารสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางนะคะจนถึงเดือนกันยายน 2566 ค่ะ ก็สามารถโหลดได้ลักษณะกล่องตรงนี้นะคะซึ่งมีบริการอยู่ที่การท่าให้บริการอยู่ค่ะ
ครับ ครับ นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวโปรโมทหน่อย
บริการส่งถึงที่ไปแล้ว
ครับก็อยากจะบอกนักท่องเที่ยวนะครับว่ามาชุมพรท่านสามารถซื้อผลไม้ชุมพรนะครับกลับไปฝากพ่อแม่พี่น้องหรือญาติเพื่อนฝูงได้นะครับแล้วคุณไม่ต้องเสียค่าโหลดน้ำหนักนะครับแอร์เอเชียเราให้ขึ้นฟรี10 กิโลนะฮะแล้วกล่องคุณก็ไม่ต้องหาซื้อมานะครับมาถึงสนามบินหิ้วผลไม้เข้ามาอย่าให้เกิน10 กิโลนะครับเอามา packing ได้นะฮะเข้ามาแล้วก็เข้าประตูมานะครับแล้วก็เลี้ยวขวานะครับจะมาเจอเลยฮะมีกล่องมี packing ไว้ให้เรียบร้อยนะฮะเจ้าหน้าที่การท่าของเราเตรียมตัวพร้อมให้บริการอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วท่านก็หิ้วไปโหลดแค่นั้นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกสบายขึ้นแล้วก็สามารถจะเอาผลไม้ชุมพรเราไปฝากเพื่อนฝูงได้อีกเยอะแยะเลยนะครับเชิญชวนนะครับ ช่วงเทศกาลวันหยุดยาวนี้มาชุมพรคุณมีผลไม้ชุมพรกลับไป ฝากเพื่อนฝูงได้ที่บ้านแน่นอนครับ
สมาคมชาวสวนไม้ผลโปรโมทผลไม้ชุมพรหน่อยครับ
ครับ ตอนนี้นะครับ มังคุดเริ่มออกแล้วนะครับชาวสวนมังคุดก็เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับซึ่งเก็บด้วยความประณีตนะครับต้องเก็บทีละลูกทีละลูกนะครับแล้วก็ผลผลิตตอนนี้ดีมากนะครับ
ครับ
จากข้างในนี่จะขาวแล้วก็อร่อยมากนะฮะ
ครับ
แล้วก็ต่อไปนะครับอีกภายในสักประมาณ 2 อาทิตย์เนี่ยนะครับทุเรียนก็จะเริ่มออกทยอยออกมานะครับแล้วก็จะชุกมากก็เดือนมิถุนากรกฎานะครับก็ขอให้ทางทั่วประเทศนะครับที่มาเยี่ยมเราที่จังหวัดชุมพรแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
การท่าอากาศยานก็บริการตรงนี้นะครับร่วมมือกับสายการบินต่างๆเนี่ยนะครับก็ทำให้
ครับ
เราสามารถที่จะขน ผลไม้สดนะครับทั้ง มังคุดและหรือสละอะไรต่างๆเนี่ยนะครับกลับไปบ้านแล้วก็ไปรับประทานที่บ้านได้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ
ครับผมก็ต้
มาที่จังหวัดชุมพรครับ
องยอมรับว่าของเราหมอนทองอร่อยที่สุดในโลกแล้วก็มังคุดนี่เป็นมังคุด100 ปีนะ เออมังคุด100 ปีหลังสวนนะครับขอรับรองว่าอร่อยแน่นอน
แล้วการท่านะครับ
เอาการท่ากันท่า
ค่ะในนามของท่าอากาศยานชุมพรนะคะก็รู้สึกมีความยินดีค่ะที่ได้เป็นส่วนร่วมในการกระจายผลผลิตทางการเกษตรค่ะและทางเราก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนที่ทางพาณิชย์จังหวัดนำกล่องมาบรรจุผลไม้ค่ะ ยินดีนะคะขอบคุณค่ะ